สวัสดีครับผมอีกครั้งหนึงนะครับกับผมนะครับวี SoundProof Brothers นะฮะวันนี้นะฮะไม่ได้ช่วงป้ายยา high-end ครับเป็นช่วงรีวิวนะครับสินค้าที่ยอดฮิตมากๆครับณตอนนี้เลยครับ EP นี้มาพูดด้วยความตื่นเต้นเลยนะครับนั่นก็คือแบรนด์ Technics รุ่น AZ 100 นั่นเองครับ เป็น TWS ที่เป็น flagship ของทางค่ายนะตอนนี้เลยนะฮะแล้วก็ราคาดีมากๆด้วยนะครับเป็น flagship ที่ราคาแบบไม่ถึง 15,000 แต่สเปคอย่างคุ้มเลยครับอ่ะบอกก่อนเลยแล้วกันราคาอยู่ที่ 11,990 บาทเท่านั้นเองครับประกันศูนย์ไทยนะครับ1ปีเต็มนะฮะช่วงแรกนะครับจะมีอยู่2สีนะครับสีดำนะครับแล้วก็สี silver นะครับในอนาคตนะครับอาจจะมีสีน้ำเงินครับเขาก็เลยให้ mock up ผมมาก่อนนะก็เลยมาโชว์ให้ดูก่อนนะว่าในอนาคตอาจจะมีสีเพิ่มขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับตัวบลูทูธของเขานะครับอยู่ที่ 5.3 นะฮะและที่พิเศษเลยนะครับเขาเป็น multi point ที่สามารถเชื่อมต่อ device ได้ถึง 3 device พร้อมกันเลยครับที่สำคัญตัวนี้มีระบบ QI Wireless Charging ด้วยนะฮะตัวนี้ก็คือชาร์จแบบไร้สายได้เลยนะครับถัดมาแบตของเขานะครับอึดมาก long play เลยนะครับ continue long play เนี่ยที่ไม่รวมเคสนะครับใช้ได้ถึง 10 ชั่วโมงเต็มเลยครับแล้วถ้าเกิดรวมเคสเนี่ยอยู่ที่ 28 ชั่วโมงเลยเกิน 1 วันเต็มๆนะฮะเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแต่แบตอึดมากเลยนะครับที่สำคัญตัวนี้รองรับ LDAC ด้วยนะฮะรองรับ LDAC แล้วนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยคาดไม่ถึงครับนั่นก็คือ Dolby Atmos นั่นเองนะครับซึ่งมี Head Tracking ให้เราด้วยนะครับในการปรับจูนในหัวของเรานะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยดีที่สุดมิติดีที่สุดนั่นเองนะครับตรงจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง AZ 100 เลยก็ว่าได้นะฮะโอ้โห driver ของเขาเนี่ยมีขนาด 10 มิลลิเมตรเลยนะครับถือว่า ตัวใหญ่แล้วก็ให้เบสที่ลงได้ลึกกว่า AZ 80 และ 60 40 ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะฮะผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่เคยบ่นมาแล้วว่าพี่ 80 เสียงบางจังตัวนี้เสียงไม่บางแล้วครับเสียงไม่แห้งแล้วครับตัวนี้มาช่ำๆเบสลงได้ลึกกว่าเดิมเยอะมากๆเลยทีเดียวนะผมบอกเลยถูกใจแน่นอนครับและที่ขาดไม่ได้นะครับ noise cancelling นะฮะตัวนี้เงียบจัดนะครับแล้วก็มี transparency mode ด้วยเช่นเดียวกันก็คือสามารถที่จะพูดคุยได้ก็คือไม่ต้องถอดหูฟังออกครับก็สามารถที่จะพูดคุยได้เช่นเดียวกันครับอ่ะเรามาเข้าในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอย่างที่ผมบอกไปนะครับ80กับ100ครับเสียงต่างกันชัดเจนนะครับตัว100นะครับที่เราเคยบ่นว่า80นะครับเสียงมันเบสมันหายหรือเปล่าเบสมันน้อยไปหน่อยไหมตัว100ครับ flagship ตัวนี้ทำเบสมาให้แล้วคำใหญ่คำโตนะครับแต่ไม่ถึงกับ bass head นะครับไม่ได้แบบโอ้โห ดุดันขนาดนั้นครับแต่ว่ามาครบถ้วนแล้วครับคราวนี้เบสลงได้ลึกดีเลยแหละแต่มันไม่ใช่แบบลูกโตแล้วก็ดุดันจนเกินไปนะครับทำให้เราฟังเพลงได้ครบถ้วนทุกแนวเพลงได้มากขึ้นนะครับจากที่อาจจะฟังร็อกหรือเมทัลไม่ได้ตัวนี้ฟังได้แล้วนะครับ EDM ก็ฟังได้แล้วเช่นเดียวกันแต่ ไม่ใช่ว่าฟังคลาสสิกไม่ได้ฟังแจ๊สไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้แบบโอ้โหบวมชึงนะครับอันนี้ผมบอกเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยเนื้อเสียงของเขาเนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ยที่ตัว80อาจจะมีความสว่างนะครับตัวนี้ไม่ได้ทึบนะครับแต่ว่าเสียงมีความ rich นะครับก็คือฟังแล้วไม่โหวงละเนื้อของเขาเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยไม่โหวงละมีความเนียนขึ้นนะครับหายแห้งละมีความฉ่ำด้วยนั่นเองนะครับนี่แหละครับคือจุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัว AZ100 นะฮะดูกันดีกว่าว่าเสียงเบสของเขาเป็นยังไงบ้างครับอย่างแรกเลยนะครับที่ผมบอกไปเลยนะครับลงได้ลึกนะครับ Impact มันขึ้นนะครับฟังได้ครบถ้วนมากขึ้นอย่างเช่นเลยครับแต่ที่คุณปกติเนี่ยอาจจะไปฟังอนิเมะแล้วดีอย่างเดียวนะครับวันนี้ไม่ว่าคุณจะฟังอนิเมะ J-pop K-pop ฟังแจ๊สคลาสสิกได้ vocal ได้ตัวนี้ฟังร็อกก็สนุกขึ้นเมทัลมันขึ้นฮิปฮอปฟังได้หมดละนะครับแต่ไม่ได้เป็นแนวเฉพาะทางขนาดนั้นนะมัน overall แล้วนะครับตอนนี้โอเคนะครับเสียงกลางนะครับหายแห้งแล้ว หายแห้งมีเนื้อสัมผัสที่ดีขึ้น dynamic ของเสียงนะครับหนักเบาของเสียงเนี่ยทำออกมาได้ธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ image ของเสียงครับมีความใหญ่อลังการมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับทำให้คุณปิดตาเนี่ยเหมือนกับฟังลำโพงเลยทีเดียวนะครับแต่มันไม่ได้ลำโพงแบบเป็นแบบตั้งพื้นนะครับก็คือ bookshelf เนี่ยโอ้ได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าได้เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเสียงร้องเขา ทรงพลังมากเลยนะครับก็คือเสียงไม่แผ่วปลายนะครับโอเคนะตัวหัวเสียงมีน้ำหนักมาแล้วนะครับกลางเสียงปลายเสียงปลายเสียงไม่แผ่วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะบางตัวเนี่ยหัวเสียงเขามีแต่ปลายเสียงแผ่วมันก็ตกม้าตายครับแต่ตัวนี้ปลายเสียงไม่แผ่วนะครับโอเค ถัดไปนะฮะเสียงสูงเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเสียงสูงเขา มีประกายที่สดนะครับแล้วก็ลุกเร้านิดๆนะครับแต่มันไม่ได้ขนาดแบบว่าโอ้โหฟังแล้วเหนื่อยนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันสดใสจริงแต่ตัวนี้สดขึ้นนะครับมีสีสันที่ดีขึ้นนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยผมบอกงี้ครับว่าคล้ายๆนะครับคล้ายๆ Grado เล็กๆเลยนะครับผมบอกงี้เลยว่ามีความ vivid colorful นะครับฟังง่ายๆฟังสบายๆโฟกัสไม่ต้องเยอะมากนะครับคือพูดง่ายๆตัวนี้ฟังแล้วไม่ขี้ฟ้องครับฟังเพลงอะไรก็เพราะนะครับไม่ว่าคุณจะฟังสตรีมมิ่งคุณจะฟังไฟล์เพลงแบบไหนนะครับตัวนี้ไม่ขี้ฟ้องครับฟังได้สบายเลยโอเคนะฮะซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดเด่นเพราะว่าบางท่านเนี่ยเขาอยากจะฟังเพลงให้มีความสุขดูหนังให้มีความสุขไม่อยากไปจับผิดไม่อยากไปอะไรเยอะแยะมากมายตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะครับในราคาที่ต่ำกว่า 15,000 แล้วได้ flagship เนี่ยผมถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับในราคาเพียงแค่เท่าไหร่เองครับ 11,990 บาทเท่านั้นเองโอเคโดยสรุปโดยรวมนะครับเสียงดนตรีนะฮะพวกเสียงกลางเนี่ยเสียงกีตาร์ทำออกมาได้ธรรมชาติมากขึ้นนักกีตาร์เนี่ยเขาดีดเนี่ยลงแรงยังไงดีดยังไงเราจะนึกภาพตามออกนักร้องเขามีพลังยังไงเขากลืนน้ำลายเขาหายใจไงเราฟังออกได้มากขึ้นธรรมชาติมากขึ้นนะฮะบรรยากาศดีขึ้น image ใหญ่ขึ้นนั่นเองครับโดยรวมแล้วฟังได้ครบถ้วนหมดเลยอ่ะเหมาะใครบ้างล่ะหนึ่งเลยเหมาะคนที่ไม่ชอบหูฟังแบบ headphone นั่นเองแล้วก็เดินทางเป็นประจำไม่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศนะหมายถึงว่าเราเดินทางรถไฟฟ้าก็ได้แท็กซี่ก็ได้ว่างๆเราก็หยิบหูฟังขึ้นมาฟังเพลงดูหนังดู Netflix ได้หรือดูคลิป YouTube ได้นั่นเองนะครับ2ติดต่อสื่อสารได้อย่างดีมากเพราะว่าไมค์ของเขาเป็นไมค์แบบ MEMS นั่นเองนะฮะอีกแล้วนะครับโอ้โหผมรีวิวมากี่ตัวช่วงนี้นี่ไมค์แบบ MEMS นี่มาแรงจริงๆนะครับเพราะว่าของเขาชัดเจนด้วยนั่นเองนะครับ3นะฮะไม่ต้องกังวลเวลาเราเดินทางเนี่ยมันจะแบตหมดง่ายครับเพราะว่าเรา long play เลยหยิบหูฟังมาใช้เนี่ยปิดเคสเนี่ยเราจะลืมเคสที่บ้านเนี่ยมันใช้ได้ยาว10ชั่วโมงเลยดีไหมครับเพราะปกติเราอยู่นอกบ้านบางทีเราทำงานเนี้ยบางที8ชั่วโมง10ชั่วโมงใช่ไหมฮะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะบางคนลืมเคสไว้ที่บ้านก็ยังใช้งานได้อยู่เห็นไหมฮะโอ้โหดีโคตรๆเลยนะครับเพราะว่าอะไร แบตเขาอึดมากๆนั่นเองนะครับอ่ะถัดไปนะครับเหมาะคนที่ชอบที่จะฟังเพลงเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าฟังเพลงนานๆนะครับฟังเพลงเพลินๆระหว่างทำงานไปซึ่งบางทีตัวเองก็เป็นคนเช่นนั้นเช่นเดียวกันบางทีแบบว่าเราใส่หูฟังใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์งานทำงานไปดูงานใช่ไหมฮะเราก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเพลินแล้วก็ไม่ล้าหูด้วยตัวนี้ฟันธงได้เลยนะครับไม่ล้าหูแน่นอนนะครับโอเคโดยรวมใช้งานได้หมดไม่ขี้ฟ้องโฟกัสง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ไฟล์เพลงคุณภาพนะครับหรือไฟล์เพลงปกติได้เช่นเดียวกันครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับในราคานะครับอย่างที่ผมบอกไป 11,990 บาทครับมาลอง demo กันได้แล้วนะครับที่ Soundproof Brothers นะครับ MBK ชั้น 5 นะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ